นับถอยหลังอีก เจ็ด วัน หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้นครับ ที่โดนัลด์ทรัมป์จะรับตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐ เช้าวันนี้ สิบสาม มกราคม หกแปด ราคาทองคำของไทยปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาท รูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ ทองคำแท่งขายออกบาทละ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับปรากฏว่าราคาทองคำตลาดโลกก็ยังคงเดินหน้าปรับเพิ่มขึ้นต่อครับ และล่าสุดมันอยู่แถวๆ สองพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ สำหรับราคา Gold Spot จับตาดูแนวต้านสำคัญให้ดีครับ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ จะสามารถทะลุเบรกขึ้นไปได้หรือเปล่า ส่วนแนวรับก็เลยกลายเป็น สองพันหกร้อยหกสิบ ถึง สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ครับคือด้านหนึ่งแม้ว่าสหรัฐจะมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรออกมามากกว่าคาด แล้วทำให้ตอนนี้บางสำนักเริ่มคาดการณ์ว่าปี หกแปด ดีไม่ดีเฟดอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ซึ่งก็ผลักดันให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็ยังคงแข็งค่าอยู่ โดย dollar index มายืนอยู่เหนือ หนึ่งร้อยเก้า ค่อนข้างมั่นคงทีเดียวครับแต่ขณะเดียวกันจากความไม่แน่ไม่นอนของนโยบายทรัมป์รวมถึงการที่ธนาคารกลางของจีนเมื่อเดือนที่แล้วคือธันวาคมที่ผ่านมากลับมาซื้อทองคำเป็นเดือนที่สองติดต่อกันหลังจากว่างเว้นมาหกเดือนก็ยังคงเป็นปัจจัยบวกอยู่ครับที่ช่วยผลักดันหนุนนำราคาทองคำให้ไม่ย่อตัวลงแม้เงินดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นแล้วเดี๋ยวจับตาดูต่อนะครับเพราะว่ารอบสัปดาห์นี้สหรัฐจะมีการประกาศตัวเลขสำคัญเริ่มต้นจาก สิบสี่ มกราคม หกแปด คือดัชนีราคาผู้ผลิต พี พี ไอ จากนั้น สิบห้า มกราคม ดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ แล้วก็ สิบหก มกราคม หกแปด จำนวนขอรับสวัสดิการกรณีว่างงานนะครับนอกจากราคาทองคำแล้วครับจับตาดูเรื่องของทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐด้วยหลังจากเมื่อวันศุกร์ลงมาแรงทีเดียวครับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ดูซิว่าจะฟื้นขึ้นมาได้หรือเปล่ารวมถึงหุ้นไทยด้วยนะครับหลังจากเมื่อวันศุกร์สู้ชีวิตกลับมายืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จุดอีกครั้งหนึ่งดูซิว่ารอบสัปดาห์นี้จะสามารถปรับเพิ่มขึ้นไปได้อย่างต่อเนื่องหรือเปล่าหรือจะม้วนตัวลงมาอีกแล้วที่สำคัญก็คือจะหลุด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดหรือเปล่านะครับส่วนราคาทองคำของไทยครับได้อานิสงส์ทั้งทองโลกฟื้นตัวแล้วค่าเงินบาทก็มาอ่อนค่าลงด้วยตอนนี้อยู่แถวๆ สามสิบสี่ บาท เจ็ดสิบ กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วก็เลยทำให้ทองคำของไทยเช้าวันนี้บวกขึ้นมาได้ต่อแล้วจับตาดูแนวต้านถัดไปครับทองคำแท่งแนวต้านถัดไปก็คือ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ ส่วนแนวรับก็เลยกลายเป็น สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กับ สี่หมื่นสี่พัน ถ้วนนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแหละครับมองอย่างไรบ้างอีกหนึ่งสัปดาห์โดนัลด์ทรัมป์จะรับตำแหน่งแล้วความผันผวนต่อจากนี้ไปสินทรัพย์ไหนจะมาสินทรัพย์ไหนจะไปบอกเล่าเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ